สวัสดีค่ะ วันนี้พามาไหว้ พระที่ วัดโบสถ์นะคะ ตำบลบางกระบือ อำเภอ สามโคก จังหวัดปทุมธานีนะคะ วัดนี้ก็จะมี ที่เด่นๆก็จะมี สมเด็จ โตองค์ใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีอุทยานวังมัจฉา เดี๋ยวเข้าไปข้างในวัดค่ะ ค่ะ เข้าไปในวัดนะคะ วัดโบสถ์จะมีที่ที่จอดรถแบบเป็นอาคาร แบบหลังคาแบบใหญ่มาก หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อออกแบบเอง ก็ก็จะสะดวกสำหรับรถมาก็จะรถก็จะไม่ร้อน เนี่ยค่ะ บรรยากาศในรถก็จะร่มรื่น เอ่อเพราะว่า หลวงเจ้าวาดท่านเจ้าวาดวัด เจ้าคณะจังหวัดนะคะทำทำลงหลังคารถไว้อย่างดี ดิฉันยืนอยู่หน้าตึกนะคะ แต่มองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ เป็นตึกที่ระลึก ห้าสิบ ปีวิถีพุทธของ สมเด็จพระธีรญาณมุนีนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ตอนนี้สร้างไว้ เอ่อ เจ้าคุณบอกว่าหมดไป ห้าสิบ ล้านนะคะ สวยงามมากเป็นสถาปัตยกรรม เอ่อ ของสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ท่าน ท่านมา ท่านเสด็จมาพำนักที่นี่ วัดโบสถ์นะคะ มีชื่อเดิมว่าวัดสร้อยนางหงส์นะคะ เป็นวัด ธรรมยุทธ์นะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ก็มี สถานโบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญพระประธานนะคะ พระเนี่ย ก็คือและพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็คือหลวงพ่อเหลือนะคะ เป็นศิลปะสมัยอยุธยา ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะพาท่านไปไปไหว้ไปชม แล้วก็ รูปปั้นพระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ปางเทศนาธรรมะองค์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่ กว่า หลวงพ่อโตอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปไหว้ขอพรกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นประวัติของหลวงพ่อเหลือนะคะ พ่อเหลือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก เป็นวัดเก่า เดิมมีชื่อว่าวัดสร้อยนางหงส์ เป็นวัดโบราณ ตั้งแต่สมัยแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อเหลือเป็นพระพุทธรูปที่มีประดิษฐานชุกชีในโบสถ์ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สิบสอง องค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้ถูกขโมยไปแต่ แต่พระพุทธรูปเป็นพระศิลามีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก ขโมยจึงตัดเศียรพระพุทธรูปไป คงเหลือพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวที่ไม่ถูกตัดเศียร เป็น เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ชาวบ้านจึงศรัทธาและ และตั้งชื่อเรียกชื่อว่า หลวงพ่อเหลือ ตั้งแต่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อันนี้เป็นองค์หลวงพ่อเหลือ ศักดิ์สิทธิ์และคนนับถือมากค่ะ หลวงพ่อสด หลวงพ่อเงิน อืมอะค่ะ แต่ละ ก็จะมีเป็นศาลา มี วันนี้ก็จะคน คนไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไม่ใช่วันหยุด ตอนนี้เป็น เป็นรูปปั้นหลวงปู่ทวด ทางเดินก็ดีค่ะ ไม่ร้อน สบายสบาย เดินได้ เก็บมาหน่อยนึงก็จะเป็นศาลาพระศรีวลีนะคะ องค์สูงมากเลย ค่ะหลังจากบูชา ป้ายหลวงปิดทองหลวงพ่อเหลือแล้วนะคะ แล้วก็มาอีกศาลาหนึ่งนะคะ เป็นพระรูปปั้นพระปทุมราชนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปดูรูปหล่อของหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ค่ะ สูง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ แล้วก็ พระพุทธโสธรนะคะ สูง สามสิบเก้า เมตรค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเดินตามเส้นทางนี้ไปนะคะ ปิดทองมีปิดเหรียญด้วยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ รูปปั้นหลวงพ่อโต ใหญ่มากนะคะ ก็จะเดี๋ยวพอพอถ่ายรูปเสร็จดิฉันก็จะไปนั่งสวด ชินบัญชรเดี๋ยวจะเดินเดินขึ้นไป ว้าว อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น หลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดิน เดี๋ยวค่อยเดินไปอีกมุมนั้น ซึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลกัน นะคะ แล้วก็เราก็จะเดินไป อ่า ดู หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะคะ ที่อยู่ข้างๆกับ หลวงพ่อ พ่อโตนะคะ องค์ใหญ่มาก ถ้าเรา เอ่อ ขับรถผ่านเส้นกาญจนามานะคะ ก็จะมองเห็น อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ไหว้ก่อนสวยๆ กราบสวยๆก่อนสามทีนะสามหนึ่งสองสามก่อน หนึ่ง สอง สาม ปิดทองปิดทองปิดทองลงเฉยๆนี่ลงที่รถ ลง ลงไป อันนั้นต้องไป ยอดไว้ ยอด สวยๆยอด อืม ลงไปด้วย
ปิดทอง โอเคค่ะ ใครมาขอพรก็จะ ถวาย ถวาย ไข่ต้ม สาธุ สาธุ ในการมาไหว้สวดมนต์ ดิฉันได้สวดคาถาชินบัญชร ไปจนจบบทนะคะวันนี้ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะข้างวัดก็จะมีศาลาเจ้าพระยาปทุมธานีนะคะ ริม อ๋อเพิ่งสร้างปีที่แล้วนี่เอง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ ใหญ่โตมโหฬาร กว้างมากนะคะ ก็ร่มรื่น หลังจากไหว้พระแล้วก็สามารถมานั่ง ชมวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ นี่ค่ะ มีแบบปลาเยอะมาก เป็นเขตอภัยทาน ก็คนก็จะมีมาให้อาหารปลา มีมาปล่อยปลานะคะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะค่ะ ว้าว ค่ะ สบายมากเลย เย็นมาก ลมเย็นมากเลย โห มีปลาด้วย โห เสียงลม ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบใหญ่แล้วก็ เอ่อ จะมี คนมาไหว้สักการะ โดยเฉพาะมาขอพรหลวงพ่อเหลือนะคะ ถ้าใครได้ไหว้แล้วขออะไรก็ได้ แล้วก็ ก็จะเหลือกินเหลือใช้ค่ะ เป็นไงคะวันนี้ ฉันแบบ รู้สึกว่ามันแบบเย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศวันนี้นะคะ ณ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคกปทุมธานีค่ะ วันนี้ก็ทั้ง อิ่มใจ อิ่มกาย ได้สวดมนต์ ขอพรให้เผื่อทุกท่านที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็เชิญนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าผ่านมา ถ้าเราผ่านเส้นทางค่ะ เอ่อกาญจนาเส้นที่ออก ไปวังน้อยอะค่ะ ก็จะจะจะเห็น รูปปั้นของหลวงพ่อโสธรแล้วก็ หลวงพ่อโตนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ แวะเข้ามาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย